Run.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเราทั้ง 4 คน จะมานำเสนอเรื่อง การแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสูงกว่า 3 โดยจัดให้อยู่ในรูปผลบวกและผลต่างกำลัง 3 ค่ะ โดยสูตรของผลบวกกำลัง 3 นะคะ ก็คือ a กำลัง 3 บวก b กำลัง 3 เท่ากับวงเล็บ a บวก b วงเล็บปิด วงเล็บเปิด a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองวงเล็บปิดค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือ หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเท่ากับวงเล็บเปิด หน้าบวกหลัง วงเล็บปิด วงเล็บเปิด หน้ากำลังสองลบหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองวงเล็บปิดค่ะ สูตรของผลต่างกำลังสามมีดังนี้ a กำลังสามลบ b กำลังสามเท่ากับวงเล็บเปิด a ลบ b วงเล็บปิด วงเล็บเปิด a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองวงเล็บปิด หรือพูดง่ายๆคือ หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเท่ากับวงเล็บเปิด หน้าลบหลัง วงเล็บปิด วงเล็บเปิด หน้ากำลังสองบวกหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองวงเล็บปิด ต่อไปเราไปดูตัวอย่างโจทย์ปัญหา ผลบวกกำลังสามกันเลยค่ะ
มากันที่โจทย์แรกของเรากันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสูตรนะคะ โจทย์แรกของเราก็จะเป็น x กำลัง3บวก 1,331 ค่ะ พอเอามาทำตามสูตรก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เป็น x กำลัง3บวก11กำลัง3เท่ากับวงเล็บ x บวก11วงเล็บ x กำลัง2ลบ x คูณ11บวก11กำลัง2จากนั้นเราก็จะมาทำให้มันอยู่ในรูปที่สวยขึ้นค่ะ นั่นก็คือวงเล็บ x บวก11วงเล็บ x กำลัง2ลบ 11x บวก121ค่ะ พอทำเสร็จก็จะได้ในรูปประมาณนี้เลยค่ะ ไปดูที่โจทย์ต่อไปกันค่ะ
27x กำลัง3บวก512นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแทนค่ากันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องมาหาก่อนนะคะว่าอะไรยกกำลัง3แล้วได้27นะคะ นั่นก็คือ 3x กำลังสามนะคะ ต่อไปเราก็ต้องมาหาต่อว่าอะไรยกกำลังสามได้512นะคะ นั่นก็คือ8กำลังสามค่ะ ต่อไปเราจะมาแทนค่าในวงเล็บนี้กันนะคะ ซึ่ง a ของเราเนี่ยก็คือ 3x b ของเราก็คือ 8 นะคะ เราก็แทนค่าลงไปเลยนะคะ 3x บวก 8 ต่อไปนะคะ เราก็จะมาแทนค่าในวงเล็บนี้นะคะ a กำลังสองก็คือ 3x กำลังสองลบด้วย a ก็คือ 3x คูณด้วย b ก็คือ 8 นะคะ บวกด้วย b กำลังสองก็คือบวกด้วย 8 กำลังสองนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ ต่อไปเราจะเอาตัวที่เป็นกำลังสอง ตัวที่ต้องคูณกันอย่างนี้ เอามาคูณกันนะคะ ส่วนวงเล็บนี้สามารถดึงลงมาได้เลยค่ะ ได้ 3x บวก 8 3x ยกกำลังสองก็จะได้ 9x กำลังสองนะคะ ติดลบ 3x คูณด้วย 8 ก็จะได้ติดลบ 24x นะคะ 8กำลังสอง 8 8 64 นะคะ แค่นี้ก็จะเป็นคำตอบแล้วนะคะ
ต่อไปค่ะ เรามาดูโจทย์จากผลบวกกำลังสามข้อนี้กันเลยนะคะ จากสูตรค่ะมีอยู่ว่า a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับ a บวก b คูณ a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองค่ะ หรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งนะคะว่า หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเท่ากับหน้าบวกหลังคูณ หน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองค่ะ เรามาดูโจทย์นี้กันค่ะ 729 บวก x ลบ2กำลังสามนะคะ อย่างแรกนะคะเราต้องมาหาว่า อะไรคูณกัน 3 รอบได้ 729 หรือว่าอะไรยกกำลัง3ได้ 729 นั่นเองค่ะ เราหามาได้แล้วนะคะ นั่นก็คือเลข 9 ค่ะ 9 กำลัง3ได้ 729 เขียนเลยค่ะ 9 กำลัง3บวก x ลบ2กำลัง3เท่ากับ
ตรงนี้นะคะเป็น a ตรงนี้เป็น b นะคะ a คือ 9 ก็คือ 9 บวก b b คือ x ลบ 2 คูณ a กำลังสองคือ 9 กำลังสอง ลบ a a คือ 9 b b คือ x ลบ 2 บวก b กำลังสองก็คือ x ลบ 2 กำลังสอง เรามาดูบรรทัดถัดไปค่ะ เอา3ตัวนี้นะคะรวมกัน คือ x เอา9ลบ2ค่ะ9ลบ2คือ7เป็นบวก7ค่ะ9ยกกำลังสองก็คือ9 9 81เป็น81ค่ะ เอาลบคูณเข้าไปใน9นะคะ เป็นลบ9คูณ x ลบ9คูณ x แล้วก็ลบ9คูณลบ2จะได้ลบ 9x ลบ9คูณลบ2คือลบคูณลบเป็นบวกเป็นบวก9 2 18นะคะ บวก จะเห็นได้ว่า วงเล็บตรงนี้เราสามารถทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ในรูปแบบของการลบได้ค่ะ กำลังสองสมบูรณ์แบบลบนะคะ กำลังสองสมบูรณ์ที่มีสูตรเป็นลบ เขียนได้ว่า หน้ากำลังสอง ลบ2หน้าหลัง บวก หลังกำลังสอง นี่นะคะ นี่คือสูตร กำลังสองสมบูรณ์ค่ะ เรามาแทนค่ากำลังสองสมบูรณ์กันเลยค่ะ x คือหน้า 2 คือหลังนะคะ คือ หน้ากำลังสองคือ x กำลังสอง ลบ2หน้าคือ x หลังคือ2บวกหลังกำลังสองคือ2กำลังสองค่ะ เรามาดูบรรทัดถัดไปกันนะคะ เราดึง x บวก7ลงมาเลยค่ะ เราดึงวงเล็บนี้ลงมา เราเอา3เลขนี้รวมกันค่ะ ลบ2คูณ x คือลบ 2x เอาลบ 2x คูณ2คือลบ 4x ค่ะ 2คูณ2เป็น4 2ยกกำลังสองคือ4นะคะ เรามาจับคู่กันเลยค่ะ ดีกรี2มีตัวเดียวนะคะ ดีกรี1มี2ตัวค่ะ ก็คือลบ 9x กับลบ 4x ค่ะ ส่วนตัวเลขธรรมดามี81 18 แล้วก็4ค่ะ เรามาเขียนคำตอบกันเลยนะคะ เราจะเอาดีกรีที่สูงไว้ข้างหน้านะคะ ก็คือ x กำลังสอง ต่อมานะคะ ดีกรี1ก็คือลบ 9x กับลบ 4x นะคะ ลบ 9x กับลบ 4x รวมกันเป็นลบ 13x ค่ะ บวกกับ 81 18 4 เอา3ตัวนี้นะคะ มารวมกัน เอามาบวกกันนะคะ ได้103 นี่คือคำตอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายนิดเดียว
และต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างโจทย์ปัญหาผลต่างกำลังสามค่ะ
มาค่ะ มาต่อกันที่โจทย์ผลต่างกำลังสามนะคะ นี่ก็จะเป็นสูตร มาดูกันที่โจทย์เลยค่ะ มาดูกันที่โจทย์ของเราเลยค่ะ ก็จะเป็น x ลบ216 ค่ะ พอทำตามสูตรก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เป็น x กำลัง3ลบ6กำลัง3เท่ากับ วงเล็บ x ลบ6วงเล็บ x กำลัง2บวก x คูณ6บวก6กำลัง2ต่อมานะคะ เราก็จะทำน้องให้รู้อยู่ในรูปที่น่ารักกันค่ะ ก็จะเป็นวงเล็บ x ลบ6วงเล็บ x กำลัง2บวก 6x แล้วก็บวก6 6เป็นเท่าไหร่คะ6 6ก็คือ36นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ น้องก็จะอยู่ในรูปน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ไปดูที่โจทย์ต่อไปกันค่ะ
ต่อไปเป็นผลต่างกำลังสามนะคะ 8x กำลังสามลบด้วย125นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาหาว่าอะไรยกกำลังสามแล้วได้8นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือ 2x กำลังสามค่ะ ต่อไปก็หาว่าอะไรยกกำลังสามได้125นะคะ นั่นก็คือ5กำลังสามนะคะ ต่อไปเราจะมาแทนค่าตัววงเล็บนี้กันนะคะ ซึ่ง a ของเราเนี่ยก็คือ 2x b ของเราก็คือ 5 นะคะ เราก็แทนค่าไปเลยนะคะ 2x ลบ5ต่อไปเราก็จะมาแทนค่าในวงเล็บที่2ตัวนี้นะคะ a ของเราก็คือ 2x ยกกำลังสองบวกด้วย a ก็คือ 2x นะคะ คูณด้วย b b ของเราก็คือ 5 นะคะ บวกด้วย b กำลังสองก็คือ 5 กำลังสองนะคะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะเอาตัวที่ยกกำลังสองไอ้ที่ต้องคูณกันแล้วก็ตัวที่ยกกำลังสองตัวนี้เอามาจับคูณกันนะคะ ส่วนวงเล็บนี้ก็ดึงลงมาได้เหมือนเดิมเลยนะคะ 2x ลบ5 2x ยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้ 4x กำลังสอง 2x คูณด้วย 5 ก็จะได้2 5 10นะคะ 10x บวกด้วย 5 กำลังสอง 5 5 25 นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
เรามาดูโจทย์ผลต่างกำลังสามข้อนี้กันดีกว่าค่ะ จากสูตรนะคะมีอยู่ว่า a กำลังสามลบ b กำลังสามเท่ากับ a ลบ b คูณ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองนะคะ หรือเราจะพูดได้อีกอย่างหนึ่งคือว่า หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเท่ากับ หน้าลบหลัง คูณ หน้ากำลังสองบวก หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ สูตรนี้นะคะมีอยู่ว่า 4x บวก3กำลัง3ลบ125นะคะ เราต้องมาดูกันก่อนนะคะว่า อะไรคูณกัน3รอบ อะไรคูณกัน3ครั้งได้125นะคะ หรือว่าอะไรยกกำลัง3ได้125นั่นเองค่ะ เราไปค้นดูมาแล้วนะคะก็คือ5กำลัง3ได้125ค่ะ เราจะเขียนลงไปเลยนะคะ ก็คือ 4x บวก3กำลัง3ลบ125คือ5กำลัง3นั่นเองค่ะ เท่ากับ a ลบ b a คือวงเล็บนี้ b คือ5นะคะ a คือลบ a คือ 4x บวก3 b คือ5ลบ5นะคะ เรามาดูวงเล็บถัดไปค่ะ a กำลังสอง a คือ 4x บวก3กำลังสองบวก ab a คือ 4x บวก3 b คือ5บวก b กำลังสองคือ5กำลังสองนะคะ มาดูบรรทัดถัดไปค่ะ เราจะเอา วงเล็บตรงนี้นะคะ มาบวกลบกันค่ะ เป็น 4x บวก3ลบ5เราจะเห็นได้จากนี้นะคะ วงเล็บนี้ เราสามารถทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ค่ะ กำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นบวกนะคะ สูตรกำลังสองสมบูรณ์ที่เป็นบวกมีอยู่ว่า หน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง นี่นะคะ เรามาแทนค่ากำลังสองสมบูรณ์กันเลยดีกว่าค่ะ 4x คือหน้า 3 คือหลังนะคะ หน้ากำลังสองคือ 4x ทั้งหมดกำลังสอง บวก2หน้าคือ 4x เหมือนเดิมค่ะ หลังคือ3บวกหลังกำลังสองคือ3กำลังสอง เรามาดูวงเล็บตรงนี้กันดีกว่าค่ะ เราเอา5คูณเข้าไปใน 4x และคูณเข้าไปที่3นะคะ5คูณ 4x 5 4 20 เป็นบวก 20x ค่ะ5คูณ3 5 3 15 เป็นบวก15ค่ะ5ยกกำลังสองได้25 5 5 25นะคะ เราจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เรามาดูบรรทัดถัดไป 4x ลบลบ5บวก3เหลือลบ2นะคะ 4x ยกกำลังสองคือ 16x ค่ะ4 4 16นะคะ บวก เราจะเอา 3 ตัวเลขนี้นะคะรวมกัน เอา 2 คูณ 4x แล้วก็ คูณ 3 ค่ะ เอา 2 คูณ 4x 4 1 4 4 2 8 เป็น 8x นะคะ เอา 8x คูณ 3 ค่ะ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 ค่ะ เป็น 24x บวก 3 กำลังสองค่ะ 3 3 9 นะคะ บวก 20x นะคะ บวก 15 บวก 25 เราจะเห็นได้นะคะว่า ในวงเล็บนี้ เราสามารถเอาแม่ 2 มาหารได้ค่ะ เราจะดึง 2 ออกมานะคะ เรามี 2 เป็นตัวร่วม เป็น 2 คูณอะไรได้ 4 2 2 4 นะคะ 2 คูณอะไรได้ 2 2 1 2 นะคะ นี่นะคะ 2 คูณอะไรได้ 4 นะคะ คือ 2 2 อะไรคูณกันได้ 2 ก็คือ 1 นะคะ เรามาจับคู่วงเล็บนี้กันเลยค่ะ ดีกรี 2 นะคะ มี 1 เลขตรงนี้ แล้วก็ดีกรี 1 มี 24 แล้วก็ 20 นะคะ และตรงนี้เป็นตัวเลขธรรมดา 9 15 และ 25 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราเอาดีกรีสูงไว้ข้างหน้านะคะ เป็น 16x กำลังสอง บวก 24x บวก 20x เป็น 44x ค่ะ 44x เราจะเอา 9 9 บวก 15 แล้วก็บวก 25 นะคะ จะได้เป็นบวก 49 นี่เลยค่ะ เราได้โจทย์แบบไหนมานะคะ เราก็แค่แทนค่าตามสูตร เราก็จะได้คำตอบ แบบนี้ค่ะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องแล้วนะคะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สมาชิกกลุ่ม เด็กหญิง กุลนันท์ วงศ์รัตน์ เลขที่ 2 เด็กหญิงฉันชนิด สายคำ เลขที่ 5 เด็กหญิงสุพัชชา ปาลีวงศ์ เลขที่ 28 และเด็กหญิงสุรสา เพชรพริก เลขที่ 29 พวกเราขอขอบคุณค่ะ